โอเค สวัสดีครับ Touring Maker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition ที วี Show ขอส่งผลงานล่าสุดไปอีกหนึ่งลำ นี่ วันนี้เป็นคิวของหนุ่มใหญ่แห่งประเทศชัยนาทนี่นะครับ แบกขึ้นรถกระบะมาเลยนะครับ เป็น เอ็น ซี เจ็ดห้าศูนย์ เอ้ยคันนี้ปีปีหนึ่งสี่เนาะอ่า ถือเป็นถือเป็นเวอร์ชันแรก เป็นตัวแรกเลยนะนี่นะครับ เอ็น ซี เจ็ดห้าศูนย์ ปี สองพันสิบสี่ ก็ยังหล่อเหมือนเดิมแล้วก็ยังเท่นะครับ เป็นรถเกียร์อัตโนมัติคันแรก ๆ ของประเทศไทยที่เป็นที่นิยมนะครับ แล้วก็ในปัจจุบันก็เรียกว่ายังขายกันอยู่ต่อเนื่องจนมาถึงปีเวอร์ชัน สองพันยี่สิบสอง อ้าว วันนี้นะครับลูกค้านะครับ เลือกสั่งจัดนะครับ ชุด rack ข้าง อ่า ชุด rack ข้างเป็นงานของ PANTHER นะครับ โจทย์ก็คือว่าตัวลูกค้าเองเนี่ยเขามีตัวกล่องเดิมอยู่แล้ว ก็คือตัว GIVI V ห้าหก นี่ฮะ MAXIA โฟร์ ตัวเนี้ยเขามีเดิมอยู่แล้วนะครับ โดย rack เดิมของเขาเนี่ยเป็น rack ของ GIVI rack ท้ายเนี่ยนะครับเป็น rack ของ GIVI เพราะฉะนั้นเขาก็เลยสั่งเพิ่มเติมเพื่อจะต้องออกทริปเดินทางนะครับ ชุดกล่องข้างพร้อม rack ข้างตรงรุ่นจัดให้ตามคำร้องครับผม ตัวกล่องข้างตัวนี้นะครับเป็นกล่องข้างรหัส GIVI E ยี่สิบสอง N นะครับ ตัว GIVI E ยี่สิบสอง N เนี่ยก็อาจะมาพร้อมกับตัวนี้ฮะ เราเรียกว่าทับทิมสะท้อนแสงของ GIVI เนี่ยทับทิมสะท้อนแสงเขาเนี่ยจะเป็นสีแดงนะเพื่อนนะ แต่ถ้าเป็น Kappa อิตาลีทรงเดียวกันหน้าตาเหมือนกัน ตรงนี้จะเป็น Kappa อิตาลีอ่าเป็น Kappa นะครับอ่าตัวทับทิมเขาเนี่ยจะเป็นสีส้มเนี่ยฮะความจุ ยี่สิบสอง ลิตรเนี่ยสามารถที่จะใส่กระเป๋าโน้ตบุ๊กได้หนึ่งใบนะครับ ถ้าเราอ่าเรียกว่าดูเข้าใจกันง่ายๆ นี่อ่าดูด้านหลังมัน ตอบโจทย์หนึ่งโจทย์ก่อนเลยนะครับ ว่าในมิติเมื่อติดตั้งตัว rack ข้างกล่องข้างแล้วเนี่ยมิติเนี่ยนะ ผมยืนตรงๆเลยนะ ตรงกาดแฮนด์พอดีเลยนะเนี่ยนะครับ เอาง่ายๆว่ามันอยู่แนวเดียวกับกาดแฮนด์ครับเพื่อนครับ อันอยู่แนวเดียวกับกาดแฮนด์ในความหมายคือถ้ากรณีที่เราจำเป็นจริงๆจะต้องมุดนะครับ ถ้ากาดแฮนด์ผ่านกล่องก็ผ่านนี่ฮะอ่าจุดยึดแข็งแรงทำตรงรุ่นไม่มีการเจาะตัวรถแต่อย่างใดนะครับนี่นี่ครับอ่าเดี๋ยวเราดูกันนิดนึงว่าถ้ากรณีที่เราอ่าถอดกล่องออกจากตัวรถเนี่ยนะ แล้ว rack เขาหน้าตาจะเป็นยังไง เดี๋ยว ต้องขอขออนุญาต <laughs> ลูกค้านี่ใช้ลูกค้าเจ้าของรถนี่แหละ ช่วยกันทำมาหากิน โอเคนะครับ ตัวนี้ จี วี อี สอง เนี่ยอ่าเดี๋ยวเข้าเข้ามาดูใกล้ๆนิดนึงครับ เราไขกุญแจนะครับผมปลดล็อกมาที่ตัว O ฮะนะครับไขกุญแจมาที่ตัว O แล้วสามารถเปิดฝาได้เลย คือในฟังก์ชันของเขาจริงๆเนี่ยเขามีอ่ามีเรียกว่าปุ่มมาให้สามจุดเลเวลอ่าตำแหน่งมาให้สามจุดก็คือตัวนี้เป็นตำแหน่งปิดล็อกล็อกกล่องแล้วนะฮะ ตัวนี้ตัว R ย่อมาจาก Release หมายความว่าเอากล่องออกจากแร็ค ตัว O ตรงนี้นะครับ คือการเปิดฝาเฉยๆแบบนี้นี่ เป็นกล่องแบบเปิดฝาบน อ่ากรณีที่เราจะต้องการเอาออกจากตัวรถโดยใช้ระบบทางลัดที่เขาให้มาคือ เลื่อนกุญแจมาที่ตำแหน่ง Release เรากดตรงนี้ครับ กดตัวนี้ครับ กดลงไปเลยปึ๊บเห็นไหมอ่าแล้วก็กล่องมันจะหลุดจากชุดล็อก แต่เนื่องจาก ในก็เลยอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวแล้วผมขายของมานานนะ โดยโดยส่วนใหญ่เนี่ยผมจะแนะนำลูกค้าว่าเปิดฝาเถอะมันยืดอายุการใช้งานสินค้าได้อีกอีกหลายหลายหลายปีเลยทีเดียวนะครับ เปิดฝาครับ อ่ากดปุ่มตรงนี้ก็ได้เห็นไหม กดลงไปเลยครับ มือเดียวนิ้วโป้งนิ้วเดียวนะ กดลงไปเลยปุ๊บนี่แค่นี้ฮะ แล้วก็ปิดฝา แล้วก็ล็อกกล่องก่อน แล้วก็หิ้วแบบนี้ได้เลยเป็นมือจับนี่นะฮะ อ่า เนื่องจากว่าอันนี้ดูตัว rack ก่อน ตัว rack เนี่ยเราทำเข้าชุดเข้ารูปนะครับ ให้เป็นเซตเดียวกันกับตัว rack ท้ายของ GIVI ของเขาเลยแบบนี้ฮะ อ่า ในความหมายก็คือกรณีถ้าเพื่อนๆอยากได้แบบนี้เนี่ยต้องซื้อ rack GIVI เพิ่มนะ อีกหนึ่งชุดนะครับ แล้วก็เราจะทำตัว rack ตัวนี้ให้ ตอบคำถามครับ ถ้ากรณีไม่อยากได้ rack บน อยากได้เฉพาะ rack ข้างอย่างเดียวทำได้ไหมจัดให้ได้นะครับ อ่า จัดให้ได้นี่ฮะ อบสีระบบ powder coat อย่างดีแข็งแรงมีมาตรฐานประกันให้ สอง ปีเลยทีเดียวสำหรับ rack ข้างอ่า rack ข้างของเราชุดนี้นี่ครับ อ่ะสำคัญเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งคือ เจ้า rack monokey ชุดนี้ของ PANTHER ที่เราทำขึ้นมาเนี่ย มันสามารถที่จะล็อกกล่อง monokey ของ Kappa อิตาลี GIVI อิตาลีที่เป็นระบบล็อก monokey แบบนี้ฮะ นะครับ แบบนี้ใส่ได้เลยนี่ฮะ สามารถจะล็อกเข้าล็อก เรียบร้อย อ่า ในความหมายคือ อนาคตสามารถที่จะเปลี่ยนไซส์กล่องได้ให้เป็นกล่องใหญ่ ขึ้นเพื่อที่จะบรรจุมากขึ้นในการเดินทางนั่นเองนะครับผม โอเคสนนราคานะครับทั้งชุด นะครับ ก็จะมีเดี๋ยวแต่ผมใส่ราคาตัวนี้ไว้ให้ด้วยนะ อ่ากล่องข้าง GIVI E สองนะครับ rack ข้าง ชุดยึดต่างๆ เดี๋ยวจะใส่ราคา rack ท้ายไปให้ด้วยสำหรับปี สองพันสิบสี่ นะ นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้านะครับ มีอะไรเดี๋ยวมาอัปเดตกันทีวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ